องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ วันนี้ถ่ายภาพจากด้านบนกันเลยเนาะ เพื่อให้เพื่อนๆน่ะ ได้เห็นช่อดอกที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่ครับ ด้านบนนะครับ ช่อดอกนะครับ ช่อดอกนี่ครับ ให้เห็นช่อดอกจากด้านบนนี่นะครับ ด้านนี้เห็นไหมนะครับ นี่ด้านบนครับ วันนี้เราเข้ามาใช้งานแคลเซียมโบรอนนะครับผม แล้วก็สาหร่ายพืชนะครับผมนะฮะแล้วก็อะมิโนนะครับ ก็สองตัวนี้ผสมนะครับ น้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับ วันนี้จะก็มาใช้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก็เดี๋ยวบันทึกด้วยกันเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะก็รดน้ำแล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยแคลเซียมโบรอน ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครับนะครับผมก็ลงบันทึกไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็วันนี้ก็มีงานต้องทำอีกเยอะเลย ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ องุ่นบ้านจักรนารายณ์ สวัสดีครับ